หอมกลิ่นโชยมาโชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลาไม่ต้องเปิดตำราคุณปู่และคุณย่าแม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคนเมืองไทยได้พัฒนาสู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคยอย่านมัวทำเฉยเมย
อ้าวมาร่วมกันหา มาร่วมกันเปิดตำนาน เปรี้ยวหวานมันเผ็ด
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับริมแม่น้ำตาปีเหมือนเดิมนะครับฝั่งโน้นเป็นวัดนะครับ
เย็นเลยวันนี้
ชื่อว่าวัดท่าล้อน นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับในยามเย็นนะครับเห็นชาวประมงนะครับ กำลังพายเรืออยู่นะครับ หาอยู่หากินกันนะครับ อันนี้ก็เป็นรีสอร์ท นะครับเป็นรีสอร์ทบ้านสวนนะครับอยู่ในสวนนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ แล้วก็ที่ระเบียงนะครับ แล้วก็มาเจอคุณนกวันนี้คุณนกมีอะไรมาโชว์หรือเปล่าครับผม
ค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตนะคะ การทำอาหารในเมนู ปลาแนมค่ะ
โอ้โหปลาแนมนะครับพอดีเมื่อวานนะครับเราไปหาปลาได้กันมานะครับปลาช่อน
ปลาแนม ได้ปลาช่อนมา
สี่ตัวนะครับสวยๆเลยนะครับตอนนี้เราก็มา ย่างนะครับให้หอมนะครับเพื่อที่จะเข้า ในส่วนผสมนะครับในการทำปลาแนมทีนี้ว่าปลาแนมนี่ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับคุณนกครับ
ส่วนผสมเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นน้ำซุปนะคะ
เริ่มจากตรงนี้เลย
น้ำน้ำซุปก็จะมีน้ำเปล่าค่ะน้ำตาล
อันไหนนะ อ้าวมีน้ำเปล่าน้ำตาล
น้ำปลา
น้ำปลา
แล้วก็น้ำส้ม
แล้วก็น้ำส้มนะครับ
สายชูค่ะ
น้ำส้มสายชูแล้วก็
ในส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อปลา
อันนี้สำคัญที่สุดเป็นพระเอกของท้องเรื่องนะครับ
ค่ะเนื้อปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาเนื้อปลาตรงเนี้ยไปโขลกให้เนื้อฟูนะคะ ให้ละเอียดเลย
โอเคนะครับ
วันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วข้าวพอง
เป็นข้าวคั่วนะครับ
ค่ะบดให้ละเอียด
ข้าวคั่วนะครับบดให้ละเอียดนะครับ
ใช่ค่ะ
อะไรอีกครับ
อันนี้ก็จะเป็นผิวมะนาว
ผิวมะนาว
ใช่ค่ะ หอมแดงซอย
หอมแดงซอย
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
พริก พริก
พริกหยวกพริกใหญ่
ใช่ค่ะ ซอย เป็นเครื่องเคียงนะคะตรงส่วนนี้ค่ะ
เป็นเครื่องเคียงนะคะ
แล้วก็กระเทียมดองค่ะ
กระเทียมดองค่ะ
หนังหมู
หนังหมู
น้ำกระเทียมดอง
น้ำกระเทียมดอง
มะพร้าวขูดนำไปนึ่งนะคะ
น้ำมะขามน้ำมะพร้าวขูด
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอาไปนึ่งอีกทีหนึ่ง
เอาไปนึ่งอีกทีนึงค่ะ
โอ้โหและอันนี้เขียวๆอะไรเนี่ยหญ้าอะไรเนี่ย
ใบทองหลาง
โอ้ใบทองหลางโอ้โหเลยใบทองหลางน่ากินมากนะครับเขียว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 
ใช่ค่ะ
น่ามีคนไปเก็บนี่คนไปเก็บจ้าเอนะคนไปเก็บไม่ใช่คนไปเก็บหรอกคนไปหานะครับหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอโอเคนะครับตอนนี้เราก็รู้ส่วนผสมแล้วนะครับมีมากมายเยอะแยะตะแปะ นะครับนับกันไม่หวาดไม่ไหวสรุปแล้วก็คือ ของนะครับส่วนผสม ที่จะทำปลาแนมนะครับหลักๆเลยนะครับก็มีก็คือหนึ่งเราจะต้องมีปลา
ปลาข้าวพอง
แล้วก็มีข้าวคั่วนะครับข้าวพองนะครับนอกนั้นก็เป็นส่วนผสมนะครับรายละเอียดปลีกย่อยนะครับเอาละขั้นตอนต่อไปคุณนกจะต้องทำอะไรก่อนครับ
เราจะนำปลาไปโขลกค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูคุณนกโขลกปลากันจ้าเอเราไปดูคุณนกโขลกปลากัน
วันนี้มีผู้ช่วยนะคะอ่ะกำลังตำอะไรอยู่คะ
ตำข่า
ตำข่าใช่ไหมอ่ะตามเอาน้องตำ ค่ะ อ่า
แต่
ละเอียดหรือยังลูกละเอียดแล้วเอาเนื้อปลาลงนะอ่า อ่า เห็นไหมคะ
แล้วมัน หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะค่อยๆใส่ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆตามให้เนื้อมันฟูนะ อ่า
ทำไมของพี่ชมสีมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
อ่าตามค่ะ มีขาไหมลูก มีเนื้อขาไหม เอาของพี่ชมไอ้ ครกตำพริกแกงอ่า เอาน้องตำไป ใส่เนื้อปลา ทัพพีสิคะลูกทัพพี อ่าพี่ชม ค่ะขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำซุปนะคะ สำหรับไปคลุกจานก็ใส่น้ำลงไป เติมน้ำตาลค่ะ เติมน้ำปลานะคะสองช้อน คนเลยค่ะให้น้ำตาลละลายนะ พอน้ำตาลละลายดีเราจะปิดแก๊สนะคะ หลังจากนั้นก็จะเติม น้ำส้มสายชู แค่นี้ค่ะน้ำซุปของเราเดี๋ยวเราไปคลุกส่วนผสมกันเลย ค่ะต่อไปเราจะมาผสมส่วนผสมของปลาแนมนะคะ อันดับแรกเลย หนังหมู ใส่หนังหมูลงไปเลยค่ะ กระมังเราจะพอหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึง ให้หนังหมูคลายตัวนิดนึงนะ ข้าวคั่วมา อันนี้ข้าวคั่วข้าวพองนะคะที่เราตำ ให้ละเอียด ค่อยๆคลุกไป มะพร้าว มะกรูดนี่ ทยอยใส่น้ำซุป คลุกเคล้าให้เข้ากัน สีมันสวย นิดนึงค่ะ เด็กรู้ด้วยนะว่าใส่อะไรมั่ง น้ำมะนาว มะนาว เพิ่มความเปรี้ยว มะนาว น้ำกระเทียมดอง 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 มันอร่อยตรงใส่น้ำกระเทียมดองนี่แหละ จริงๆนะ แล้วเราก็จะใส่ เนื้อปลา ปลาช่อนนะคะปลาช่อน ปลาเราเยอะใส่หมดเลย ใส่กระเทียมดอง หน่อยนึง เหลือเอาไว้ตกแต่ง หอมแดงนะคะหอมแดงซอย ผิวมะนาว เพิ่มความหอม เครื่องแน่นมากเลยค่ะ เพราะว่าทำทานเอง <laughs> ใส่พริกนะคะพริกที่เราหั่น เรียบร้อยค่ะ หน้าตาปลาแนมของเรา เดี๋ยวไปจัดเสิร์ฟกันนะคะ ไปเจอกันที่โต๊ะเลยค่ะ
สวัสดีครับ ก็เจอกัน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีเมนูพิเศษ
มืด
ปลาแนม
ปลาแนม
นะครับ เป็นปลาแนม ปลาแนมนะครับ ใช้ปลาช่อนนะครับ ใช้ปลาช่อนแล้วก็ หนังหมูนะครับ มีหนังหมูด้วย นี่หนังหมูนะครับ หนังหมูนะครับ ส่วนปลาเนี่ยมันจะป่นป่นไปกับข้าวคั่วนี่แหละนะครับ ป่นไปกับข้าวคั่วนะครับ เป็นอาหารไทย
รสชาติเหมือนลาบเลย
พื้นบ้านนะครับ ดั้งเดิม แบบโบราณนะครับ
ทำไมขาดเค็ม ฮะ ขาดเค็ม
แล้วก็
แล้วว่าขาดเปรี้ยว อืมขาดเปรี้ยวกับเค็ม
ผัก ที่จะนำมา กินร่วมกับปลาแนมนั่นก็คือใบทองหลางนะครับ ใบทองหลางหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
หัวเน่า
ใบทองหลางครับ ใบอ่อนๆ ไม่รู้ใครเป็นคนกำหนดว่าจะต้องกินกับใบทองหลางอะนะ เออ เดี๋ยวต้องไปสืบหน่อยละ เดี๋ยวจะสาธิตให้กิน
พี่จะใส่น้ำมะนาว
วิธีกินก็
ไอ้
มีหลายแบบนะครับ
หวาน กินกับใบนี้
กินกับใบนี้เหรอ อ่าผู้ช่วยบอกให้กินกับใบนี้ ไงฮะ อย่างนี้นะครับ
พี่ช่วยกินเยอะ
แล้วก็พับอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ เอา เนื้อปลาแนมใส่ กดนิดหนึ่งแล้วก็เครื่องเคียงนะครับ แล้วก็มีพริกนะ มีพริก อ่า อันไหนนะ
กระเทียมดอง
อ่า หลานบอกเอากระเทียมดองด้วย กระเทียมดอง
เพราะพี่มันไม่เหมือนคนอื่นพี่ว่ามันมัน
นะครับกระเทียมดอง
เค็มกับเปรี้ยว
แล้วก็ หนังหมูนะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ เอาละ ทำได้ไหม ว่าว่าทำได้ไหม โอเคนะ
เยอะเยอะ
หลานผู้ใหญ่
กินไป
สำหรับ
นะครับ
หลายคำ
น้องน้องกินคำเดียว
ฮะไหวไหมถ้าน้องกินได้ปะ ได้นะ โอเค
หลังบ้าน น้องที่ผสมน้ำปลาเลย
มันนะครับ
กินได้
มันมะพร้าว เขาใส่มะพร้าวด้วย แล้วก็
ครับผม
หอมกระเทียมดอง แล้วก็มี
การใช่ไหม
หอมข้าวคั่ว
พ่อมังกรใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็มีกลิ่นปลา
เอากี่การครับ
นะครับ
มีอยู่มีอยู่
อร่อย
อืม
ครับ
แล้วก็มันไปทองหลัง
เอ่อการหนึ่งของข้าอยู่หกร้อยครับ ครับผม
เนี่ยใบทองหลาง จะอ่อนๆนะครับ
ก็โทรมานะครับผมอยู่
ใหญ่
อืม
แค่นี้ครับ
อืมน้องก็กินนะน้องกินนะ
อ่านั่นลองให้หลานกินดูเร็ว
ไปนี้
มันดูเออ เอ
อืม
ไปนี้
หลานสาวผู้ใหญ่นะครับอร่อยไหมลูก
อ กินเยอะนะตักครึ่งถ้วยเลยแค่นี้เนี่ย
ดูหน้าก็รู้แล้ว นั่นน่ะ
อืม
ครับครับ ครับผม
เด็กเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวตามนั้นเดี๋ยวเอาไว้
ฮะ
อ๋อพี่ชมก็กินอ่ะ
ได้เลย
น่าน่าหลานอีกคนหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
โอ้
ได้นั่นเลยครับผมต่อเช้าเลย
เด็กปัจจุบันนะครับ ไม่ค่อยรู้จักอาหารพื้นบ้านแบบนี้นะครับเพราะว่า
ได้ได้ครับผม ฟังอีกได้เลยครับผม
ผู้ใหญ่ ไม่นำให้กินนะครับไม่ชวนให้กินจริงๆก็
ได้
ถ้ากินก็กินได้นะครับ รสชาติอร่อยไม่เผ็ดนะครับมันจะออกหวานๆมันๆ เคยกินมาก่อนหน้านี้เคยกินไหมลูก เคยกินไหมไม่เคยเลยใช่ไหมครั้งแรกไหม อันนี้ครั้งแรกเลยเหรอลูก ครับดีใจนะครับที่เด็ก เนี่ย หลานสาวนะครับก็ไม่เคยกินแต่ว่าพอกินแล้วก็รับได้กินได้นะครับประมาณว่า อร่อยอย่างนี้ เราก็ดีใจนะครับที่ได้ นำลูกหลานนะครับไปกินของโบราณ ถ้าเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์นะมันจะสูญพันธุ์นะครับเราไปกินพิซซ่าเราไปกิน เค เอฟ ซี เราไปกิน บาร์บีคิวอาหารฝรั่งนะครับและเราลืมของดีของพื้นบ้านของไทยแต่ดั้งเดิมนะครับ โอเคนะครับอีกหนึ่งคำ
คำใหญ่มาก
อืมอืม
อันนี้คำใหญ่มาก
อืม
คำใหญ่มาก
อืมอืม
คำใหญ่มากไหนดูสิคำใหญ่ในขนาดไหนอ่ะ
อืมอ้าปากกว้างๆ
เอากว้างๆเอา
อืม ผักครับ ครับ
คนหนังหมู
นางหมูหน่อย
อืม
ตกลงตอนนี้ไม่อยู่สองล้านเนี่ย
คำใหญ่ คำคำใหญ่
เดี๋ยวขอลูกโดด ลูกโดดเหมือนพอแล้วกันถ้าใครอยากกินเผ็ด ใส่เลยนะครับพริกขี้หนูสวนลูกโดด โอเค
คำใหญ่
คำใหญ่ใหญ่มากเลยคำใหญ่ อืม
อร่อยมาก ก็ขอ ขอบคุณ นะครับ น้องเน็ก
มีคนนั่ง
เจ้าของบ้าน รีสอร์ทบ้านสวนคุณย่านะครับแล้วก็น้องชาย แล้วก็หลานสองคน เนี่ยเป็นทั้งหลานเป็นทั้งลูกศิษย์นะครับ สอนให้ตีกลองโน้นกลองโน้นกลองอยู่โน้น นี่ตีกลองเก่งนะครับเด็กสองคนนี้ตีกลองเก่ง ครับผมสอนเอง สอนแบบ สอนรัดสอนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ครับอีกหน่อยเดี๋ยวเราก็จะทำตรงนี้ให้เป็นที่รีแลกซ์มีวงดนตรีมาเล่นนะครับเด็กๆลูกหลาน นะเราก็จะมา สร้างเครือข่าย ให้เด็กมีกิจกรรมแล้วก็มีการทำอาหารพื้นบ้านกินนะครับ เมื่อวานเมื่อวานเราทำอะไรนะ เมื่อวาน
ห่อหมกปลาซิว
ห่อหมกปลาซิว ไข่ปลาริวกิวขอแจมด้วยวันนี้ปลาแนมพรุ่งนี้แน่นอนที่สุดนะครับ ขนมจีน น้ำ
น้ำขนมจีนอ่ะ
น้ำน้ำยาอีสานน่ะ น้ำยาลาวน้ำยาอีสานนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ปลาแนมนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับผมอาจารย์สุทินวันนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับกด see first กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกอย่างเข้าไปกดอะไรก็กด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 ไปเลยนะครับเพื่อให้กำลังใจทีมงาน นะครับเจอหนึ่งทีคลิปหน้าส่วนจะเป็นอะไรเดี๋ยวขอให้ท่านติดตามนะครับแต่รับรองว่าเด็ดแน่นอนสำหรับวันนี้อาจารย์สุทินและทีมงานไฮโซจอจับเสือปลาตาปี ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับอ้าวหนึ่งสองสามเสือปลาตาปีหนึ่งสองสาม เสือ ปลา ตา ปี โอเคนะครับกำลังอร่อยอยู่ ขอบคุณมากนะ
หอมกลิ่นโชยมา โชยมาแต่ไกล รสชาติอาหารไทย กุ้งหอยปูปลา ไม่ต้องเปิดตำรา คุณปู่และคุณย่าแม่พ่อส่งต่อมา ให้เราทุกคน เมืองไทยได้พัฒนาสู่สากล คนไทยทุกคน ของคุ้นเคยอย่านำมัวทำเฉยเมย
แม่ครัวหัวเห็ด
สูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับ